สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เป็นวันเสาร์อีกแล้วนะคะวันนี้แคทจะมาหาเห็ดอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเรามาเห็ดก็เริ่มที่จะบานแล้วก็แก่แก่มากแล้วนะคะมีหลายดอกที่ ที่เป็นหนอนเน่าหมดแล้ววันนี้ก็อาจจะเป็นวันสุดท้ายของปีนี้เก็บเห็ดผึ้งหวานแล้วก็เห็ดผึ้งเนยค่ะ คือปีนี้ คือปีนี้นะคะมันจะแห้งมากไม่มีฝนเนาะมันก็เลยแบบไม่มีเห็ดเยอะแล้วเอ่อเห็ดจะไว ไวกว่าปีก่อนๆนะนะคะเพราะว่าเอ่อเห็ดมัน ออกแต่ประมาณรอบรอบเดียว ค่ะตอนนี้แค่ก็มาถึงป่าเห็ดแล้วนะคะเราลองมาเดิน หาแถวที่ครั้งก่อนที่เราเจอเห็ดนะนะคะ ลองมาดูซิว่าเห็ดยังออกหรือเปล่าถ้าหากว่าไม่มีก็คือปีนี้ไวแล้วค่ะ ค่ะเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้แคทนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน ค่ะตอนนี้เราลองมาเดินดูๆแถวนี้ก่อนนะคะ โอ้โหที่จะแห้งมากเลยค่ะทุกคน กรอบเลยข้างล่าง เดินทางนี้ไม่เห็นดูค่ะ อีกข้างทางดูค่ะนี่ค่ะ ดูค่ะทุกคน นี่ โอ้โห เกิดข้างทางเลยค่ะ นี่นะคะดูทาง แล้วก็เห็ดเกิดอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> มาค่ะเก็บกันค่ะ นี่ดูสิ โอ้โห ดูนี่เลยค่ะ พี่บอกว่าเจอเห็ดอยู่ข้างในนี้ เออ อันนี้ก็ใช่หรือเปล่าเนี่ย นี่ โอ้โห ดูตรงนี้ค่ะ นี่
อืม ไม่ผ่านนะ
โอ้ สองดอกสวยมากเลย อืม ยังใช้ได้นะเนี่ย นี่เลยค่ะ ใหญ่ๆเลย อยู่ข้างทางเลยค่ะทุกคน แต่ว่าเห็ดก็บานหมดแล้วนะคะ ดูนี่ค่ะ ไหว นี่ โอ้โห ดูค่ะ สุดยอด ดูขานี่ค่ะ ขายาวเลย
โอ้โห ไม่เห็นเบอร์หนึ่งเหรอ
<laughs> เห็ดวายแล้วค่ะ มีแต่ เห็ดแก่ๆ
นอนนั่น
โอ้ เป็นหนอนนะเนาะ วันนี้เซฮัลโหลถึงเพื่อนๆหรือยัง
สวัสดีครับ นอนนะนี่
เออ ดอกดอกนั้นก็อาจจะเป็นหนอนเยอะ เพราะว่ามันอยู่ที่แห้ง
อืม
อยู่ที่ร้อนอยู่นอก เออ โอ้ ดอกนี้ไม่ได้แล้วค่ะ
อืม
อืม ไม่ได้แล้วมัน ปิดปิด
มาดูดอกนี้
ไปกันค่ะ โอ้เหยียบอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็
ถ้าเป็นเห็ดมันก็ไม่ลง
เสียหรอก พูนๆเลยนน ดูสินนนขึ้นมาเนี่ยดูสิ โอ้ <laughs>
อืม
ยังแข็งอยู่ใช่ไหม
แข็งอยู่
โอ้ยทำไมตัดเยอะจัง
โอ้ยก็ข้างล่างมันไม่ เป็นกินข้างล่างมันแข็ง
แก่เนาะ
ไม่มีหนอน
นิดนึง
เดี๋ยว
วันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ดูค่ะ ไม่มีเห็ดเล็กๆ ไม่มีเห็ดอ่อนแล้วค่ะ
อืม
มีแต่เห็ดแก่ นี่ค่ะดูดอกนี้ค่ะใหญ่มากเลย ดู <laughs> เห็นดอกหนึ่งค่ะดูค่ะ มันจะนูนขึ้นมาสูงมากเลยดูค่ะเพื่อนๆนี่เห็นมาแต่ไกลเลยโห นี่ดอกนี้นะคะ ลองดูสิ ใช่ไหมเอ่ยโอ้โห นี่ อุ้ยเน่าแล้วดูดำๆเลย จะเน่าไหมเอ่ย ลองเก็บมาดูสิ
ใช้ได้อยู่
จะได้อยู่เหรอ โอ้ดีจังเลย เห็ดบานหมดเลย <laughs> แก นี่นี่นี่อีกดอกหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ดูสิ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เออดอกนี้ใช่อยู่
แล้ว
ในข้างในนี่
โอ้โห
นี่
ดูไม่เหมือนเห็ดเลยเนาะ ซ่อนอยู่ข้างในอะ
ตัวนี้เหมือนอยู่
โอ้โห อุ้ยดอกที่อ่อนที่สุดของวันนี้ ไหนดูสิ
อืมอืม
อืมอะไรล่ะโอ้สวยๆ
อืม
ดูค่ะดอกนี้ยังสวย แต่ก็ไม่มีแล้วนะคะแค่บางดอก <laughs> ลัคกี้เจอ ลูกขับรถมาเจอเห็ดอยู่แถวนี้ไหนดูสิ ไหนตรงไหน โอ้ อยู่ข้างใน ดูสิจะมีไหม ใช้ได้ไหมเอ่ย โอ้ทางนู้นมีอีกดอกนึงใช่ไหม ไหนดูสิอยู่ตรงนี้ค่ะ โอ้โหไม่ได้แล้วค่ะ ดอกเน่าแล้วค่ะ ดู เวลาช่วงเอ่อช่วงท้ายตอนเห็ดกำลังจะ วายนี่นะคะมันก็จะเน่าไวมากเลยค่ะ แป๊บเดียวก็ก็เน่าโอ้อันนี้ไม่ใช่ค่ะ แค่วันสองวันเขาก็เน่าแล้วนะคะ มาดูซิ โอ้ตอนนั้นยังดีอยู่
อืม
โอ้โห มาถึงตรงนี้ได้สามดอก นี่ นี่เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ มาตัดก่อนไปไหน
ตรงนี้ก็มี
ละ เอาเก็บมาวางตรงนี้ มันจะออกทางที่ไม่มีแดดถูกมันก็เลยออกมา แต่ดูดอกนี้ค่ะดูดอกนี้ โอ้มันยังแข็งๆอยู่นะเนี่ย แต่ว่า <laughs> โดนกินไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาตัดขาเห็ดตรงนี้นะคะ โอ้ นี่ก็อาจจะใช่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่นะ เนี่ย เดี๋ยวตรงนี้ขอดูรอยแตะโอ้โห โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค โอเค ตัดเลยโอ้โหสวยมากเลย โอ้ดูสี
โอ้ สวยแท้ก่อ
สวยๆแค่ข้างนอกนั่นแหละ โอ้ <laughs> สวยไม่จริง มันก็โอเคป่ะ
อืม
ข้างนึงเห็นไหมข้างนี้ยังโอเคอยู่ เออ ไม่ใช่เป็นรู
ได้มือหนึ่งเนาะ
อืม ได้สามสี่ดอกอยู่ตรงนี้ ดูค่ะลองดูตรงนี้ ตรงนี้มีดอกหนึ่ง นี่ดิสิ นี่เลยค่ะดู โอ้โหยังดีอยู่เลยค่ะ อืมเมื่อกี้ไม่ได้ใส่ถุงมือออกมา โอ้โหดูนี่ค่ะ สวยงามมากเลย นี่สองดอกเล็กๆสวยมากดู โอ้โหอยู่กลางถนนเลย โอ้ ดู ดูค่ะทุกคนกลางถนนนี่เลยค่ะ นี่
อืม
โอ้โห เดี๋ยวกัน ให้เพื่อนๆดูรถก่อน นี่เลยค่ะรถอยู่ตรงนี้ <laughs> มาเจอเห็ดอยู่ตรงนี้เลย นี่ วันนี้อากาศจะร้อนนะคะแต่ว่ามาถึง แถวนี้ ก็รู้สึกว่าลมมันจะเย็นๆสบายเดินสบายอยู่ค่ะ ป่านี้นี่วันนี้เป็นครั้งแรกของเราที่เรา มา พี่ลูกบอกว่าเจอเห็ดหลายดอกเลย เมื่อกี้เราก็ขับรถผ่านแถวนี้นะคะแต่ไม่เห็น ลงมาเดินถึงเห็น ไหนดูเสียโหดูมา ดูรอยแตกเขา ดูนี่ค่ะ โอ้โห อันนี้ เอาเลยค่ะ โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคเลย
โอ้
โหแน่นเลยโหดูค่ะอุ้ยสวยมากเลยสิ สะอาดด้วย
อืม
อันนี้เราจะขึ้นมาสูงหน่อยหนึ่งมันก็เลยยัง ยังสวยอยู่ค่ะแถวแถวนี้ก็จะเย็นนิดนึง รู้สึกลมยังเย็นๆอยู่เนาะตรงนี้ ถ้าลงไปอีกนิดนึงลมก็จะร้อนมาก โอ้สวย มาค่ะทางนี้ นี่
โอ้ตัวนี้เกะโอ้ตัวนี้ก็
โอ้โห เป็นหนอนแล้วค่ะ
ตัวนี้ก็ไม่ต้องดูแล้ว
สองดอกไม่ดี สองดอกสองดอกเน่า ไหนอยู่ตรงไหนอีก
โอ้นี่ก็เน่า
คงจะเน่าหมดแล้วล่ะค่ะ
โอ้เก่งอยู่
โอ้ยังแข็งอยู่เลย เออก็ยังดี
ดอกหนึ่งโอ้นี่
โอ้โหดอกนี้สวยอยู่
อืม ใช่ได้ใช้ได้
ดอกนู้นก็ด้านเน่าแล้วนะ
อืมดอกน้อยเน่ายังมีดอกหนึ่ง
โอ้ดอกนั้นโอเคอยู่มั้ง
อ๋อ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่แล้วนั่นน่ะ
อืม
โอ้เป็นหญ้า แต่ดอกนี้เน่าแล้วค่ะดู นี่ดอกนี้เน่าค่ะ อืม เห็นนี้เขาจะชอบออกข้างทาง ถ้าเราเดินเข้าไปลึกข้างในก็ไม่เห็น มาสายไปอีกแล้วค่ะดูค่ะ เห็ดเน่าหมดเลย ไม่รู้จะยังใช้ได้หรือเปล่านะคะดูนี่ ดูเข้ามาปุ๊บโอ้โหดูค่ะใหญ่เริ่มเทิม ทำไมใหญ่อย่างนี้ดูนี่ค่ะ โอ้โหเน่าแล้วนะคะเนี่ยอาจจะ แต่ว่ารู้สึกแข็งๆแต่ว่าแห้งแล้ว โอ้โหเน่าจริงๆค่ะดู ดำเลย ดูนี่ค่ะ ใหญ่มากเลย ปล่อยไว้ตรงนี้เลยนะคะ ที่ของเขา มาค่ะดูนี่ค่ะ ดอกนี้ก็เน่า ดูนี่ค่ะ นี่ค่ะดอกนี้ก็เน่า แห้งเลยค่ะอืม แห้งเลยอะแข็งเลย นี่ค่ะดอกนี้ก็เน่าแข็งเลย กรอบเลยค่ะ ดูนี่ค่ะหลายดอกเลย โอ้โหไม่ได้มาดูนี่ค่ะ โหเสียดายมากเลย ทุกคน เสียหมด นี่อันนี้ก็มีอีกสองดอก โอ้นี่ยังแข็งนิดนึงไหนลองเอาออกมาดูสิ จะได้ไหมเอ่ย ไม่ได้แล้วค่ะ นี่ เห็ดผึ้งหวานนะคะ เน่าหมดเลยค่ะ หลายดอกเลย แปลกใจเหมือนกันช่วงล่างทำไมไม่ออกช่วงนี้ออก
ใช้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ แก่ไปแล้วแหละ
อืม
เสียดายเนาะ
โอ้
ไม่มีหนอนเลย เอาได้เหรอ
เอาไปทิ้งกะ นี่ไม่เยอะนะมันนอน
ใส่ดีๆ เมื่อกี้ตรงนั้นเห็นไหม ข้างล่างน่ะ สามดอก
เดินไป
ไม่น่าเชื่อค่ะที่แห้งๆร้อนๆแบบนี้ก็มีเห็ด ส่วนมากแถวนี้เราก็เก็บตามถนนแบบนี้แหละค่ะ นี่นี่ดูข้างในนี่ค่ะ โอ้โหคงจะเน่าหมดแล้วค่ะดู ดูนะคะ นี่ค่ะ โอ้ ฝุ่น ลองดูสิ โอ้โห โอ้ แข็งๆอยู่นะคะเนี่ย โอ้ ซูมซูมใกล้กัน นี่ก็ยังแข็งๆอยู่ อ่ะลองเอาไปด้วยอ่ะ ปิดหลุมกัน ไปไม่ค่อยถึง <laughs> มีต้นไม้กั้นอยู่ เย็นเย็น ค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับเก็บเห็ดผึ้งหวานหรือว่าเห็ดผึ้งเนยนะคะของปีนี้ เห็ดวายแล้วค่ะทุกคน เอ่อวันนี้เรามาก็ได้แต่เห็ดบานเห็ดแก่ไม่มีเห็ดอ่อนๆแล้วค่ะนี่แปลว่าครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ เห็ดช่วงนี้ก็จะหมดแล้วก็อีกรอบหนึ่งจะมาก็ประมาณ กันยานะคะจะเป็นเห็ดมาซึทาเกะนะคะ ระหว่างรอเห็ดmasutakeออกนี้เราก็จะทำคลิปอื่นๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ